ครับสวัสดีครับ นี่เป็น โรงเลี้ยงแพะนะครับเป็นโรงเลี้ยงแพะ ของหมอทีปังกรภูวนานะครับซึ่งอยู่ติดใกล้ๆกับ ฟาร์มวัวนะครับ นะครับหลังใหญ่มากนะครับ มีการปล่อยแพะไปแล้วนะครับเรียกปล่อยแพะไปแล้วนะครับ ปล่อยแพะไปแล้วเดี๋ยวสักครู่นะครับจะพาเดินขึ้นไปดูนะครับแพะ นะครับ นี่คือโรงแพะนะครับโรงเลี้ยงแพะ นะครับของคุณหมอทีบังกรภูวนานะครับ หลานชายนะครับที่ ตำบลมะค่านะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอกันทรวิชัย นะครับ นี่ก็คือมีบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำที่หน้า ฟาร์มเลี้ยงแพะนะครับ นะครับเดี๋ยวจะพาอันนี้จะพาขึ้นไปดูนะครับ
นับว่าท่านใดๆอยู่ป่ามันหลายห่วง
อันนี้ คน คนเลี้ยงแพะกำลังจะเอาฟางไปให้แพะนะครับนะที่หน้าฟาร์มเลี้ยงแพะ นะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปดูนะครับ ฟาร์มนะครับแพะด้านบนนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้นะครับนี่แพะนะครับแพะ นะครับ นี่คือแพะนะครับ กำลังกินอาหาร นะครับแพะกำลังกินอาหารกิน กินฟางนะครับกินหญ้า นะครับ นี่นะครับแล้วก็จะแยกนะครับเป็นหลายล็อกมานะครับล็อกประมาณห้าสิบตัว หรือสามสิบตัวนะครับประมาณ เราจะแยก พ่อพันธุ์ แม่พันธุ์ที่กำลังท้องนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่กำลังท้องนะครับจะออกมาไว้ต่างหากนะครับเช่นตัวนี้นะครับท้องยังไม่ได้คลอดนะครับ ยังไม่ได้คลอด นะครับ นี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์นะครับในพ่อพันธุ์ นะครับรูปหล่อนะครับในพ่อพันธุ์ นะครับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ นี่เป็น ท้องนะครับกำลังท้องยังไม่ได้คลอดนะครับยังไม่ได้คลอดนะครับ เราจะแยกเป็นหลายโซนนะครับ นี่กำลัง กำลังกินอาหารเลยนะครับ นะข้อนี้จะมี พ่อพันธุ์ด้วยนะครับข้อนี้นะครับรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับน่าจะเป็นรุ่นรุ่นเดียวกัน นะครับเยอะมากนะครับ อันนี้กำลังกินหญ้ากันใหญ่เลยนะครับ กำลังกินหญ้านะครับ ก็จะมีจำนวนหลายล็อกนะครับทำเป็นล็อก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 นะครับเพื่อจะแบ่งออกมานะครับ นะมีตัวเมียนะครับ ตัวเมียแล้วก็ที่คลอดลูกนะครับที่ออกลูกแล้วก็มีนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ นี่ ก็พันธุ์ในรุ่นเดียวกันนะครับแต่ละรุ่นแยกออกมานะครับ แต่ละรุ่นแต่ละเดือนนะครับ นะ ก็จะมากนะครับ เยอะนะครับตรงนี้น่าจะ ประมาณเกือบสองร้อยตัวนะครับ แพะลงแพะลงนี้นะครับ แต่ยังไม่เต็มนะครับ กำลัง กำลังส่งไปนะครับ ส่งไป แม่พันธุ์กำลังส่งไปผสมเทียมนะครับกำลังส่งไปผสมเทียมพอท้องนะครับรู้ว่าท้องก็จะเอากลับมานะครับเอามาพักที่นี่นะครับ เพื่อจะให้ คลอดนะครับ อ่านี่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 ครับ นี่ นี่คลอดลูกออกไปแล้วนะครับ ตัวนี่นี่ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กตัวเล็กเพิ่งคลอดออกมานะครับ นี่แม่พันธุ์กำลังท้องเหมือนกันนะครับ แยกออกมาแล้วนะครับ นี่ตัวเล็กตัวเล็กเพิ่งคลอดนะครับ นี่แม่นะครับ เออทำได้ดีมากนะครับฟาร์มแพะ นี่ก็จะมีฟางนะครับฟางพักไว้